กำลังใจนอกสนามคนนี้ไง สาวคนสนิทกุลวุฒิ นักแบดมินตันชายเบอร์หนึ่งของไทย ถือเป็นอีกหนึ่งลมใต้ปีกที่คอย support อย่างเงียบๆสำหรับน้องปิ๋ม สาวคนสนิทของวิว กุลวุฒิวิทิสารนักแบดมินตันชายมืออันดับสองของโลก หลังจากที่คว้าเหรียญเงินประวัติศาสตร์แบดมินตันชายเดี่ยวโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และล่าสุดกับแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า สดๆร้อนๆ ทำให้เจ้าวิวกลายเป็นขวัญใจแฟนกีฬาลูกขนไก่ไทยและครองพื้นที่หน้าสื่ออยู่ในตอนนี้ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่านักตบหน้าตี๋สุดหล่อ มีกำลังใจนอกสนามที่น่ารักมากๆนั่นก็คือ น้องปิ๋ม อภิสราสิทธิวรชัย ซึ่งเป็นสาวคนสนิทที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเขาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในช่วงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสน้องปิ๋มก็ได้เดินทางไปเชียร์เจ้าวิว ถึงขอบสนามตั้งแต่รอบ สิบหก คนสุดท้ายจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยทีเดียว ย้อนไปในศึกดังกล่าวที่เจ้าวิวผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศน้องปิ๋ม ได้เปิดเผยว่าเธอรู้สึกดีใจและภูมิใจในความพยายามของเจ้าวิว ที่ฝึกซ้อมอย่างหนักมาตลอด ส่วนเจ้าวิวเองก็ได้แสดงความขอบคุณต่อแฟนสาวที่เดินทางมาให้กำลังใจถึงขอบสนาม โดยกล่าวว่ากำลังใจจากเธอเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เขาสามารถคว้าเหรียญเกียรติยศมาครองได้ อย่างไรก็ดีความสัมพันธ์ของวิวปิ๋มนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่ายไม่หวือหวา ซึ่งฝ่ายหญิงเองก็คอยสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยไม่ทำให้นักแบดมินตันหนุ่มเสียสมาธิเมื่อต้องโฟกัสในทัวร์นาเมนต์ต่างๆเรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ที่แฟนคลับฟินทุกครั้ง เมื่อฝ่ายชายลงสตอรี่หวานๆยามพักผ่อนจากการแข่งขันอยู่เสมอ น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ